สนุกกับศิลป์ไปคออย
สวัสดีค่ะ สนุกกับศิลป์ by ครูออย วันนี้ครูออยมีงานประดิษฐ์มาฝากเด็กๆนะคะ จากคลิปที่แล้วครูออยให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ให้คุณครูหรือยังคะ อุปกรณ์ก็มีกระดาษ หลอด แล้วก็กรรไกรค่ะ แต่ว่ากรรไกรเนี่ยนะคะ เด็กๆจะต้องให้ผู้ใหญ่ที่บ้านช่วยนะคะ จะได้ไม่เป็นอันตราย วันนี้ครูออยจะพาเด็กๆทำหนอนดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กกัน เด็กๆอยากทำหรือยังคะ ถ้าอยากทำแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ขั้นตอนแรกคุณครูก็จะตัดกระดาษเป็นเส้นตรงประมาณไม้บรรทัดนะคะ หรือจะเด็กๆจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้ค่ะ จากนั้นคุณครูก็จะพับกระดาษสลับไปมารีดให้เรียบทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แบบนี้จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว คุณครูก็จะใช้กรรไกรตัดที่ขอบกระดาษให้เป็นรูปโค้งมนนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะแบบนี้ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวครูออยจะวาดหน้าตาของหนอนดุ๊กดิ๊กกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ หยิบปากกาขึ้นมาค่ะ เราจะวาดหน้าตาพร้อมกัน หนอนดุ๊กดิ๊กหน้าตาน่ารัก วาดวงกลม วงที่หนึ่ง วงกลม วงที่สอง ใส่ลูกตาดำด้วยนะคะเด็กๆ หนอนจะได้ดูเหมือนมีชีวิตจริงๆอ้าว เสร็จแล้วตกแต่งที่ลำตัวของเขาด้วย เป็นลวดลาย รูปทรงง่ายๆค่ะ เด็กๆใช้เป็นวงกลมก็ได้ แบบนี้หนอนของคุณครูเสร็จแล้วค่ะ แล้วหนอนของเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ เสร็จพร้อมคุณครูไหมคะ
เด็กๆคะ เด็กๆทำหนอนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะ ทำยังไงนะ ที่หนอนของเราเนี่ยจะกระดึบกระดึบได้ เด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยสิ เหลืออุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ
อะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ นั่นก็คือหลอดนั่นเอง เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะทำหนอนกระดึบกระดึบกันโดยการ ถูกต้องเลยค่ะ เป่าค่ะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวครูออยจะลองเป่าให้ดูก่อนนะคะ ว่ามันจะกระดึบกระดึบไหม ช่วยคุณครูนับหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม เป่าเลย วิหนอนของครูออยกระดึบกระดึบได้ด้วยล่ะค่ะเด็กๆ แล้วหนอนของเด็กๆล่ะคะ กระดึบกระดึบเหมือนของครูออยหรือเปล่าคะ เด็กๆคะ เคยเห็นหนอนที่ไหนกันบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ หนอนอาศัยอยู่ตามต้นไม้ใบไม้ หนอนชอบกินใบไม้เป็นอาหาร หนอนบางชนิดลำตัวเขามีขน เด็กๆจะไปสัมผัสไม่ได้นะคะ เพราะเด็กๆอาจจะเป็นผื่นแพ้คันได้ หนอนเมื่อเจริญเติบโตแล้วเขาก็จะกลายเป็นดักแด้ หลังจากนั้นเขาก็จะกลายเป็นผีเสื้อแสนสวยค่ะเด็กๆครูออยคิดออกแล้ว เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะทำผีเสื้อแสนสวยกันนะคะ แต่ครูออยอยากให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ใบไม้ สอง กิ่งไม้ สาม กาว และสี่ กระดาษ เอ สี่ ค่ะ สำหรับวันนี้สนุกกับศิลป์บายครูออยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
สนุกกับศิลป์ไปคอย